เปิดตู้เชื่อมนะครับเปิดตู้เชื่อมแล้วก็ตั้งแบบนี้ดูลวดลวดเนี่ยลวดตัวเล็กๆเล็งให้ลวดเนี่ยเข้าตรงตรงมุมพอดีตรงมุมรอยต่อระหว่างเหล็กสองชิ้นนะครับเล็งให้เข้าตรงมุมพอดีใกล้ๆมุมแล้วประมาณมิลสองมิลหลังจากนั้นพอได้ระยะแล้ว ที่ต้องการเราก็กดเลย กดปุ๊บมันก็เชื่อในมุมนะ ย้ายยาวอย่ากดได้นานเกินนะกดนานเกินมันจะใหญ่ มันจะใหญ่มันก็รอยเชื่อมก็จะไม่สวย ล็อกสี่มุมก่อน เนี่ยตัวนี้ ล็อกสี่มุมก่อนแล้วก็ กดถอยหลังกดถอยหลังไปเรื่อยๆเลย คือเราตั้งต่อต่อมาเลย เนี่ยเพื่อนเห็นเห็นไส้ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือลวดเชื่อมเล็กๆเนี่ยเราตั้งต่อต่อมาเลย ตั้งต่อต่อนี่รอยเชื่อมรอยเชื่อมจุดที่ผ่านพ้นมาเมื่อกี้เนี่ย เป็นเม็ดอยู่เราก็ตั้งต่อไปสักนิดนึงห่างจากจุดเดิมสักมิลนึง เนี่ยประมาณนี้มันก็จะมาสวยๆเลยตึ๊บแล้วก็ห่างมาจุดเดิมสักมิลนึงมาเรื่อยๆไปเนี่ยเลย จนรอบเลยเนี่ยจนรอบเลยมาแบบนี้เรื่อยๆเลย เนี่ยคือข้อดีของมันตัวเนี้ยข้อดีของมันถ้าเรา เราถูเนี่ยมันมันไม่อาร์คคือถ้าเราไม่กดไม่กดสวิตช์เนี่ยมันก็จะไม่อาร์คไม่ว่าจะโดนเนี่ยมันก็จะไม่อาร์คเนี่ยข้อดีของมันมันจะอาร์คตอนเมื่อเรากดสวิตช์เนี่ย แล้วก็ลวดก็วิ่งออกมาแล้วมันก็อาร์คด้วยนะครับเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ ฟักโกนะครับลวดฟักโกหรือลวดเชื่อมมิกอะไรต่างๆก็แต่ประมาณนี้ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าอยากจะใช้ ตู้เชื่อมมิกตู้เชื่อมฟักโกแบบไหนนะครับก็แนะนำตัวนี้เลย ตัวนี้ประมาณราคาห้าพันกว่าๆใช้ดีนี่ผมใช้อยู่สองปีกว่าจะเข้าสามปีแล้วใช้ดีตัวนี้ ใช้ดีแล้วก็ปรับง่ายด้วยใช้ได้ลวด ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดแปด แล้วก็ ศูนย์จุดเก้า ด้วยเนี่ยเนี่ยปรับไฟตัวนี้เอง ไปแค่นี้เองแค่นี้ก็ได้ ถ้าเหล็กหนาก็วนมาถึงนี่เลยก็ได้ถ้ามันหนามากก็ หมดนี่เลยก็ได้ ประมาณนี้ประมาณนี้เหล็กบางๆหรือน้อยกว่านี้ก็ได้เหล็กบางๆประมาณนี้ก็เชื่อมได้เบาเบาสุดก็เชื่อมได้ ประมาณนี้เลยตัวนี้ใช้ดี ใช้ดีคุ้มเลยราคานี้นะครับ